ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกับผมนะครับ M U i Channel นะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับกับบรรยากาศ ท้องฟ้าปิดนะครับ บรรยากาศ มืดครึ้มนะครับ ก เมื่อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งแปลงมันสำปะหลังนะครับที่ เมื่อวานนะครับได้ใส่รถแทรกเตอร์นะครับขุดไว้นะครับขุดไว้ ขุดไว้แล้วก็ กองออกบางนะครับกองออกแล้วบางส่วนนะครับที่เป็นเส้นทางนะครับที่แต่งทางไว้นะครับ ก็ ขุดแล้วก็เลยกองไว้แล้วก็เหยียบทางไว้นะครับว่าจะมาใส่มื้อนี้นะครับ อาจจะมาใส่มื้อนี้แต่ว่าผิดแผนนะครับ ผิดแผนก็คือ ฝนตกนะครับเมื่อคืนนะครับ ฝนตกทั้งคืนนะครับ ตลอดทั้งคืนเลยนะครับฝนตกเขาให้บ่ได้นะครับเขาแปลงบ่ได้ เพราะว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานช่วงบ่ายๆนะครับช่วงที่เอารถมาขุดนะครับ ก็แดดออกนะครับแดดออกนึกว่าจะบ่มีฝนนะครับก็เลยทำการขุดไว้นะครับแล้วก็ กองไว้บางส่วนนะครับเหยียบทางเรียบร้อยนะครับเหลือแต่เอารถมาใส่นะครับแต่ว่าเขาแปลงบ่ได้นะครับมื้อนี้นะครับก็เลยพลาดเป้าไป จักหน่อยนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมสิพานะครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับ หัวมันสำปะหลังนะครับ แปลงนี้เป็น ของพ่อน้องฟาร์มนะครับแปลงนี้ เป็นมันอายุ หาเดือนกว่านะครับหาเดือนกว่าที่ เพิ่นดูแลดีพอสมควรนะครับหัวมันก็ค่อนข้างที่จะ ดกหลายนะครับ ความดกความใหญ่นะครับความยาวมีนะครับสำหรับมันแปลงนี้นะครับ เป็นส่วนมากจะเป็นหอยบงหกสิบนะครับหอยบงหกสิบนะครับ แล้วก็มีป่นมากมีระยองเก่านะครับป่นมาเนี่ยนะครับสายสุดนะครับสายมือนะครับ ระยองเก้าระยองสิบเอ็ดนะครับป่นมานะครับแล้วก็ มีซีมอาแปดเก้านะครับอีกโซนหนึ่งนะครับโซนทึ่งนะครับ สำหรับโซนนี้เป็นหอยบงหกสิบนะครับหอยบงหกสิบนะครับ ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับมันทั่วไปนะครับอายุห้าเดือนนะครับ ค่อนข้างหัวใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็หัวดกนะครับ ความสม่ำเสมอมีให้เห็นนะครับสำหรับมันแปลงนี้นะครับผม เป็นแปลงที่พ่อน้องฟาร์มดูแลค่อนข้างดีนะครับหญ้าแทบจะบ่มีนะครับหญ้า สำหรับระยะปลูกนะครับระยะปลูก ระยะปลูก กับระยะล่องนะครับอยู่ประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรสามสิบนะครับ ระยะต้นก็อยู่ หกสิบ ถึงประมาณแปดสิบนะครับนี่ครับ อันนี้ขุดไว้หมู่บ้านนะครับขุดไว้เราวันนี้บ่ได้ดึงขึ้นนะครับนี่ นี่ครับเป็นเงามันนะครับ ฝนตกมาใส่นะครับฝนตกมาใส่กัน แน่นนะครับ แน่นแล้วก็จะ <laughs> เมื่อนี้น่าจะบ่ได้ดึงนะครับเพราะว่า ดึงขึ้นก็เข้าแปลงบ่ได้นะครับ นี่ครับความใหญ่ความยาวนะครับของมันสำปะหลังนะครับอายุแค่ห้าเดือนนะครับแต่ว่า หัวค่อนข้างมาไวพอสมควรนะครับปลูกตอน วันที่ห้านะครับวันที่ห้าเมษายนนะครับ นี่ครับโซนนี้โซนนี้จะเป็นห้วยบงหกสิบนะครับ ก็มี ระยองสิบเอ็ดนะครับผลมาหลายพอสมควรนะครับเจ้าของแปลงก็จะไป ให้ไปลงแปลงนะครับว่าจะไปลงแปลงนะครับถ้าบ่ผิดพลาดก็น่าจะไปเมื่อนี้นะครับ ไปลงแปลงแต่ว่าเมื่อนี้เข้าแปลงบ่ได้ก็เลยต้องรอไปอีกนะครับจักมือสองมือนะครับ นี่ครับ นี่เป็นระยองสิบเอ็ดนะครับ ระยองสิบเอ็ด นี่ครับ หัวก็จะออกสีน้ำตาลเข้มนะครับน้ำตาลแดงประมาณนี้นะครับหัวของระยองสิบเอ็ดนะครับ สำหรับการ ดูแลนะครับใส่ปุ๋ยนะครับ กะไถเบิก ไถเบิกล่องนะครับไถเบิกล่องลงนะครับช่วงอายุ หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนแล้วก็ถากหญ้านะครับถากหญ้า ถากหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยก็ รอบแรกใส่อยู่ประมาณไร่ละครึ่งกระสอบนะครับอันนี้ถามเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับการดูแลของเพิ่น จะตกประมาณไร่ละครึ่งกระสอบนะครับสองไร่ก็ตกประมาณสอบนึงนะครับ กะเพิ่นจะใส่อยู่สองรอบนะครับสองรอบนะครับสามเดือน สามเดือนเพิ่นก็จะมาใส่สูตรระเบิดหัวอีกนะครับสูตรระเบิดหัวอีก จะตกไร่ละกระสอบพอดีนะครับเพราะว่าสูตรระเบิดหัวก็ใส่อีกไร่ละครึ่งกระสอบนะครับ ก็ตกไร่ละกระสอบพอดีนะครับสรุปว่า สองไร่ก็ใส่สองกระสอบนะครับแต่ว่าใส่เป็นสองช่วงนะครับแล้วก็ปุ๋ยทางใบ เป็นน้ำมันขี้หมูนะครับเป็นน้ำมันขี้หมู รอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลานะครับบ่มีเวลามาฉีดนะครับ ปุ๋ยทางใบรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าผลที่เห็นนะครับ ผลที่เห็น ค่อนข้างได้ผลดีพอสมควรนะครับว่า ความสม่ำเสมอของต้นมันนะครับแล้วก็ ความดก นะครับ ความดกความหลายนะครับความใหญ่พอสมควรนะครับ เบิ่งความดกของ เอานี่ครับนี่ครับ นี่ครับกับมันอายุแค่ห้าเดือนนะครับ นี่ครับ ห้วยบงหกสิบนะครับ หัวทรงกล้วยนะครับทรงแหลมปลายแหลม นะครับ นี่เป็นระยองสิบเอ็ดนะครับ นี่เปลือกหัวเพิ่นจะ สีเข้มเข้มกว่าหมู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งโซนโซนที่ที่มาแปดเก้านะครับ ว่าหัวจะแตกต่างจากห้วยบงหกสิบ หลายส่ำไหนนะครับเพราะว่า พันธุ์นี่ค่อนข้างใหญ่ไวพอสมควรนะครับสำหรับซีมาแปดเก้านะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ โซนนี้โซนโซนแปดเก้านี่ ใส่แมคโครนะครับแมคโครงัดนะครับเพราะว่าหัวค่อนข้างยาวแล้วก็ ขาดนะครับกันเอารถ แทรกเตอร์เขาขุดนี่น่าจะเหยียบขาดนะครับ นี่ครับ ซีมาแปดเก้านะครับ แล้วมังกรขาวนะครับชาวบ้านอื่นนะครับ นี่ครับเบิ่งความยาวนะครับ ความยาว ความใหญ่ นะครับ อันนี้มันแค่ห้าเดือนนะครับ มันแค่ห้าเดือน เป็นติ่งนะครับนี่คือ ที่มาแปดเก้าเพิ่นจะเป็นติ่งนะครับ ติ่งแล้วก็อ่อนนะครับยกขึ้นจะ รูปลงจังสี่แล้วครับ ความดก ความยาวนะครับความใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่กว่าหมู่นะครับในบรรดาสายพันธุ์ที่ปลูกน้ำกันนะครับในแปลงนี้นะครับ เป็น ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้านะครับอันนี้เป็น มันอายุห้าเดือนนะครับ ห้าเดือน นี่ครับ ความ ดกความใหญ่นะครับ ความยาวนะครับมีให้เห็นนะครับสำหรับมันพันธุ์นี้นะครับแต่ว่าแป้งกะ อยากตำเนี่ยจักหน่อยนะครับ ตำเนี่ยจักหน่อย นี่ครับ ระยะปลูกระยะเดียวกันนะครับกับห้วยบงหกสิบนะครับ แต่ว่าหัวนี่ยาวยาวคักยาวคักกว่าหมู่นะครับ บางหัวนี่เป็นเมตรก็มีนะครับเบิ่งเงานี่นะครับ คือว่า สุดยอดนะครับกับมันอายุห้าเดือนนะครับ หัวนะครับอันนี้เป็นร่องขอบนะครับหัวค่อนข้างที่จะ ไปไกลนะครับนี่ครับเป็นเมตรเลยนะครับ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้านะครับอายุห้าเดือนนะครับ ห้าเดือนกว่านะครับ มันห้าเดือนได้ทำนี่ก็ถือว่า สุดยอดนะครับ ร่องขอบนะครับระยองสิบเอ็ดนะครับเงานี่นะครับ ความดก นะครับแต่ว่าความใหญ่ก็สู่แปดเก้าบ่ได้นะครับแต่ว่าดกได้นะครับ ดกได้นะครับแล้วก็ความยาวก็พอประมาณนะครับสำหรับระยองสิบเอ็ดนะครับ แป้งก็ดีนะครับถึงอายุหน่อยแต่ว่าแป้งก็ ยังพอใส่ได้นะครับแต่ว่าน้ำหนักก็อาจจะเบาเนี่ยจักหน่อยนะครับ เพราะว่าระยองสิบเอ็ด คันขุดก้อนหนึ่งปีนะครับน้ำหนักเพิ่นจะเบานะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นมันที่ สะสมแป้งนะครับสำหรับระยองสิบเอ็ดนะครับ น้ำหนักเพิ่นก็จะเบากว่าพันธุ์อื่นๆนะครับ เพราะว่าแต่ว่าแป้งค่อนข้างดีพอสมควรนะครับสำหรับระยองสิบเอ็ดนะครับแป้งนี่ก็ปลูกปนไว้หลายนะครับปลูกปนไว้หลายพอสมควรนะครับ ระยองสิบเอ็ดนะครับ ปลูกปนกับแปดเก้าไว้นะครับ ตาบอใหญ่นะครับว่าดกดกหลายดก ดกว่า ดกบ่แพ้กันนะครับบ่แพ้พันธุ์อื่นนะครับสำหรับระยองสิบเอ็ดนะครับแต่ว่า ความใหญ่แล้วก็น้ำหนักนะครับจะสู้พันธุ์อื่นบ่ค่อยได้นะครับถ้าเทียบ ใส่มันที่หาเดือนคือกันนะครับ นี่ครับ การวันนี้พามาเบิ่งแปลงนะครับเพราะว่าเขา เขาแปลงขนบ่ได้นะครับ เพราะว่าขี้ดินขี้ตมลมเลยนะครับว่าน้ำขังนะครับฝนตกทั้งคืนนะครับ นี่ครับ กับมันพอน้องฟาร์มนะครับแปลงสองไร่นะครับแต่ว่ามีหลายพันธุ์ปนกันนะครับแล้วก็ พามาเบิ่งความใหญ่ความสม่ำเสมอความดกนะครับความยาวนะครับของมันสำปะหลังอายุ แค่ห้าเดือนนะครับผมอายุห้าเดือนห้าเดือนกว่าๆนะครับแต่ว่า ความใหญ่ความยาวนี่ได้นะครับถือว่าผ่านนะครับกับมันแปลงนี้นะครับ ก็มองเผินๆนะครับมองเผินๆคำนวณคร่าวๆน่าจะ สี่ตันห้าตันประมาณนี้นะครับต่อไร่นะครับ ต่อไร่ กะ กะกะไว้นะครับกะไว้ประมาณแปดตันนะครับสองไร่ผมขอกะไว้ สองไร่แปดตันนะครับแต่ว่าก็ต้องถาเบิ้งอีกเทื่อนึงว่าจะได้เท่าใดนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ หากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมใต้คลิปเพิ่มเติมได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมา สอบถามนะครับหรือว่าโทรมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดเจ็ดนะครับศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเก้านะครับผม สำหรับพันมันนะครับสำหรับพันมันเบอร์สิบเจ็ดนะครับช่วงนี้ยังบ่ทันได้มีนะครับยังบ่ทันได้มีนะครับการรอช่วงปลายปีนะครับช่วงปลายปีแล้วผมจะอัปเดตคลิปลงอีกรอบนึงนะครับผม นี่ครับ กับแปลงมันสำปะหลังพอหนองฟาร์มนะครับอายุ ห้าเดือนนะครับห้าเดือนกว่าๆนะครับสองไร่นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ M-u-i Channel ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ